หน่อไร่เนาะครับซุมนี้จะเกิดจากเมล็ดร่วง ต้น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันได้ตายไปแล้ว สำหรับสมาชิกที่สั่งเข้ามาก็จะได้ขุดเหง้าแบบนี้เนาะครับให้ไปปักชำเอาเองเนาะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคุณสมบัติเนาะครับลักษณะเด่นของหน่อไร่เรื่องรสชาติเนาะครับให้ ยายนกบอกให้ฟังเนาะครับ
ค่ะสำหรับหน่อไร่นี่เนาะเป็นหน่อไม้ป่า โดยเกิดเองจากธรรมชาติ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะหวานต้มจืดง่าย แล้วก็กรอบค่ะ
ตัวนี้นี่เป็นหน่อที่เกิดจากเมล็ดมันแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มันจะอยู่ได้หลายปีเนาะ
จ้า
ครับสนใจสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างเลยเนาะครับ สำหรับท่านสมาชิกที่หาพันธุ์ไผ่ที่น่าสะสมอยู่ตอนนี้ครับผม